พี่เล็กจะพามางัด งัด งัดนะคะ งัดหน่อไม้นะคะ ทุกท่านจ้ะ อุ๊ย <laughs> หางเบ้อเริ่ม เบ้อเริ่ม เบ้อเทิ่มเลยจ้ะ หางเบ้อเร่อเบ้อเท่อเลย ดูดิ สวยมากๆ ดู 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 ป้าป้างัด งัด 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 งัดอันนั้น มันอยู่ใต้น้ำเนาะ เอา งัดเข้าไป งัดเข้าไป งัดเข้าไปนะคะ พี่สะใภ้เรางัดเก่งนะคะ งัด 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 โอ้โห หางยังใหญ่ หางยังใหญ่ นู่น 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 ชายน้ำนู่น ชายน้ำนู่น หางยังใหญ่เลย งัด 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 พี่สะใภ้เรางัดเก่งนะคะ เอางัดมา งัดมานะคะ งัดทั้งงัดทั้งงัด งัดทั้งงัดทั้งงัด เขาเป็นคนงัดนะคะ เขางัดเก่ง เรางัดไม่เก่งเนาะ มันสิหอบ มันอยู่ใต้น้ำเห็นไหม โยนมา <coughs> โอ้ย พอไหม พอไหม แค่นี้พอไหม เอาเยอะแยะเลยนะคะ ท่านจ๋า พอไหมคะ